แพตตี้เผยเคล็ดลับหน้าเด็กตลอดกาลเพราะมีความสุขจากข้างใน แดนชมสวยกว่าเดิม นัมเบอร์วัน แดน แพตตี้ กระเตนลูกแฝด ลิก้า โรรา ออกงาน full team แดนดีใจ ใครๆก็ชมภรรยามีลูกแล้วสวยเป๊ะกว่าเดิม หน้าเด็กตลอดกาล พยายามทำตัวเด็กเหมือนลูก แพตตี้เผยเคล็ดลับเพราะมีความสุขจากข้างใน ไม่น้อยใจแดนหอมลูกก่อนตน ลั่นเลือกโรงเรียนให้ลูกแล้ว ค่าเทอมไม่เกินปัวเกินเงิน รับงานแบบ full team แล้วสำหรับครอบครัวของแพตตี้อังสุมาลินศิลพัฒน์ศักดิ์เมธา และแดนวรเวชดานุวงศ์ที่พาลูกแฝดลิก้าโรรา มาร่วมงาน Lego X สยามพารากอน The Grand Celebration of Imagination ซึ่งทั้งคู่เผยว่ามีความตื่นเต้นและลุ้นอยู่ไม่น้อย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แดน จริงๆ เคยออกงานตอนเล็กๆ ส่วนวันนี้ห่วงเรื่องเดียวครับ ตอนนี้ สิบ กว่ากิโลแล้วครับ ไม่คาดคิดว่าจะต้องอุ้มยาวนานขนาดนี้ โชคดีที่กล้ามแขนเราค่อนข้างเยอะ แขนสั่นเลย หนักจริงๆ ก็เป็นการบริหารร่างกาย ก็พยายามคุยว่าพามาเล่นมากกว่า แต่พอเขาเห็นจริงๆ นี่คือการท่องเที่ยวเหรอพ่อ เข้าใจเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นงาน ทุกครั้งจะออกจากบ้านจะบอกว่ามาเที่ยวเสมอ ซึ่งเขาชอบเที่ยว ชอบนั่งรถเล่น ชอบมาเที่ยว อย่างโรราถือว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเขาอยู่ในงานได้ยาวเลย แต่คนพี่ร้องไห้ อาจจะเกิดจากช็อกคน ลิก้าเขาเป็นคนกลัวเสียงดังอยู่แล้ว เขาเจอจังหวะพลุ หลังจากนั้นควบคุมอะไรไม่ได้เลย โฮเลย แพตตี้ อาจจะยังไม่เข้าใจขนาดนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีความกังวลนิดหน่อยช่วงเวลาเย็นๆ เป็นเวลานอน เราไม่เคยให้น้อง late มาก่อน ก็โอเคกว่าที่คิด งานแรกตื่นเต้นดีค่ะ ตื่นเต้นมากกว่า แดน ผมชอบให้ออกงาน ชอบให้เจอคนมากกว่า อย่างงานที่มีคอนเซปต์แบบนี้น่าจะตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าลำพังอยู่แค่บ้านเรา จะเหมือนว่าทุกอย่างเงียบสงบเหมือนอยู่ในป่า อยู่ในถ้ำมากๆ ออกงานแบบนี้เผื่อสมองได้พัฒนานิดนึง แพตตี้ คุณแม่แข็งแรง อุ้มด้วย ถือไม้ด้วย สามีแดนวรเวชดานุวงศ์ดีใจแทน ใครๆก็ชมภรรยามีลูกแล้วสวยเป๊ะกว่าเดิม หน้าเด็กตลอดกาล แพตตี้ ชีวิตประจำวันทำแบบนั้นอยู่แล้ว อุ้มลูกชงนมด้วย เหมือนกันกับพี่แดน อุ้มคนละคน ขอบคุณค่ะ เราพยายามทำตัวเด็กเหมือนลูก ขอบคุณล่าค่ะ เป็นหลายๆ สิ่งที่หลายคนอยากเป็น หลายๆ คนชอบถามว่าทำยังไง ก็พยายามบอกว่ามีความสุขจากข้างในมั้ง แดน ดีใจแทนเขาเลย สวยกว่าวันแรกที่เจอด้วยครับ นัมเบอร์วันเหมือนเดิม เข้าใจระบบให้ความรักลูกก่อนให้พ่อแม่ แพตตี้ มันไม่ใช่น้อยใจค่ะ อย่างเวลาเขาลงมาเขาจะไปหอมลูกก่อน แดน นัมเบอร์วันเก็บไว้หลังสุด ฟอดใหญ่สุด กอดกันบ่อยๆ กอด หอม บอกรัก ทำกันบ่อยอยู่แล้ว อะไรที่เคยทำตอนคบกันก็ยังทำเหมือนเดิม ความถี่ในการบอกรักทุกครั้งที่มีอารมณ์ อารมณ์รัก เตรียมความพร้อมลูกไปโรงเรียน เลือกโรงเรียนให้ลูกค่าเทอมไม่เกินตัว แพตตี้ พัฒนาการน้องตอนนี้ดูแต่ละเดือนเลยสลับกันไป แต่ตอนนี้คือเริ่มจะพูด เริ่มค่อยๆ ฝึก แดน อย่างโรร่าชอบเต้น สายร้อง เวลาอุ้มอยู่นะ เขาจะหึมหำหึมหำอยู่เรื่อยๆ ถ้ายืนเขาจะร่ายรำ ส่วนลิก้าชอบเครื่องยนต์กลไก ชอบเตะฟุตบอล อะไรกลมๆ ชอบเตะ แพตตี้ เขาอยากให้ลูกเป็นนักบอล แดน โรงเรียนก็เตรียมไว้ทุกอย่างที่ทำได้ เรื่องพัฒนาการต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการช่วยเหลือตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ ใส่รองเท้าได้ ใส่เสื้อ แล้วก็พยายาม train เรื่องเข้าห้องน้ำปวดฉี่ให้บอก เรื่องค่าเทอมเราทำได้ เราก็ตัดสินใจเลือกสถานที่เรียนตามที่เราทำได้ ไม่ได้พยายามเกินตัวเกินเงินที่ครอบครัวเรามีครับ แพตตี้ เราทำได้